Teen Time
ช่วงนี้มาติดตามเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนนะคะที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไทยกัมพูชาค่ะวันนี้ก็มีข้อมูลจากการที่ครม.ได้อนุมัติงบกลาง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทสร้างหลุมหลบภัยหอกระจายข่าวเยียวยาผู้อพยพเจ็ดจังหวัดชายแดนกัมพูชาครัวเรือนละ สองพัน ถึง ห้าพัน บาทนะคะซึ่งนายชนินทร์รุ่งธนเกียรติเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านได้ให้ข้อมูลภาพรวมการช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การปะทะระหว่างไทยและกัมพูชาในพื้นที่เจ็ดจังหวัดชายแดนนะคะท่านบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มีข้อสั่งการให้ดำเนินการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องตั้งแต่การอนุมัติขยายวงเงินทดลองจ่ายภายใต้อำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นจังหวัดละร้อยล้านบาทเพื่อที่จะสนับสนุนการอพยพการบริหารจัดการศูนย์พักพิงผู้อพยพซ่อมแซมหลุมหลบภัยแล้วก็ส่งคนกลับบ้านขณะนี้มียอดเบิกจ่ายแล้วนะคะรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทแล้วก็ยังมีข้อสั่งการเพิ่มเติมเพื่อบรรเทาปัญหาและการให้การช่วยเหลือประชาชนกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติในสี่เรื่องสำคัญค่ะก็คือหนึ่งอนุมัติเงินช่วยเหลือผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตสูงสุดสิบล้านบาทจากงบกลางและกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีสองงดเว้นการเรียกเก็บค่าน้ำค่าไฟเป็นเวลาสองเดือนระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาม ระดมความช่วยเหลือในการซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายจากหน่วยงานต่างๆของภาครัฐสี่ เบิกจ่ายเบี้ยเลี้ยงอาสาปฏิบัติงานหรือชรบที่ช่วยลาดตระเวนระหว่างช่วงอพยพในอัตราหนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ บาทต่อวันค่ะผ่านเงินทดลองจ่ายในอำนาจของผู้ว่าราชการจังหวัดนอกจากนี้นะคะคณะรัฐมนตรียังได้มีการอนุมัติการช่วยเหลือเพิ่มเติมในอีกสองเรื่องสำคัญก็คือ เงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากการกระทำของกองกำลังภายนอกประเทศที่อนุมัติการจ่ายรายครัวเรือนครัวเรือนละ สองพัน บาทสำหรับการอพยพไม่เกินเจ็ดวันและครัวเรือนละ ห้าพัน บาทเป็นเงินสดผ่านระบบพร้อมเพย์สำหรับการอพยพตั้งแต่แปดวันขึ้นไปโดยใช้งบประมาณจากงบกลางเป็นเงิน หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก ล้านบาทนอกจากนั้นยังมีงบประมาณสำหรับการสร้างบังเกอร์และหลุมหลบภัยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าแห่งและงบประมาณซ่อมสร้างหอกระจายข่าวสองร้อยยี่สิบเอ็ดแห่งในพื้นที่ชายแดนกัมพูชาเจ็ดจังหวัดสำหรับเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตโดยใช้งบประมาณจากงบกลางเป็นเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ล้านบาทรัฐบาลมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างเต็มที่เพื่อที่จะให้ประชาชนกว่า สี่พัน หมู่บ้านในเจ็ดจังหวัดกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติและเร่งรัดการช่วยเหลือให้ถึงมือพี่น้องประชาชนโดยเร็วที่สุดค่ะ
Teen Time.